สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีลูกสาวเด้อเบิ่งสบายคัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายด
สบายดีป้าลุง
ี สบายดียามแรงพี่น้องเอ้ย กำลังสิเมื่อไห่เมื่อหน้าพี่น้อง
สิไปให้เป็นนา
ไปไห่ไปหน้าก่อน
ถูกลูกสาวไปทำ
หา หัวหาพื้น
ลูกสาวไปอยากย่างบ่
หาลัวหาพื้นมาไว้ดังก่อน
<laughs> พื้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปหาพื้น
<coughs> มื้อนี้ไข่แน่มื้อนี้นะ
ไปได้ละ
เอามาหามีล้อสุกเด้
ทางมันกะ
ปกตินี่ ปกติหาพี่น้องเอ้ย
หาบกะสิหาบคือกันพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะสิหาบเอาให้บ่รอดน่ะใส่ อันนี้เข็น
สบายเนี่ยใส่รถเข็นเอา
แต่ว่าหามเฮากะสิใส่บ่ได้ เฮามันไกล
ก็มีสมุนมาแบกน้ำอีก
มีคนมาซอยอีก
มาสุกมาซอย
กำลังพันพื้นเนาะ <laughs> คุณ กำลังพันพื้นเนาะ
สองเสือพันเลยนะเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลย
ฝากป้าลุงไปกด subscribe ช่องน้องลัดดาวัลหน่อยเด้อดันขึ้นดันขึ้นหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนี้อยู่ใช้ช่องน้องลัดดาวัลเนี่ย
อยู่บ้านนะมง
ให้ไพ่ถ่ายอยู่
ประเทศ
ประเทศกับไผ่
กับแม่ย่า
ประเทศแม่ย่า ก็คือเก่าเลยพี่น้องให้ฝากไปซอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าอะไรเนาะ เป็นกำลังแรงใจคือเก่าด้วยพี่น้องเอ้ย เขามาตัดเอาไม้ เขาแดงเขาพี่น้องก็อยู่ในหน้าเนี่ย เขามาลักเอา เจ้าของบอกมาจะเกลืออะไร
อันนี้สวัสดีนะเขานะ
เออ เอามันมีจากต้น มีจากค้อนอันนี้
สองอ่ะ
อันนี้ก็แม่แล้ววะ
เออนะก็แม่
อันนี้นะเนี่ย
พอดีอัน
ป้า
พอดีเสาเตียงพี่น้องเลย
เออจะไปเห็ดเถียง
บ่เขามาหลัก เขามาเอานะพอดีเสา เขามาเอาวันนี้แหละ เนาะแม่นบอก เขามาเอาวันนี้มายามเช้าเขาออกมายามมื้อแลง
งานหนักหน่อย
คันเขาออกมามื้อเช้านี่นะจ้าเอมันโลด เขาก็สิทาปีก เพราะว่าเวลาเขาไปเอาอันเขาไปหาอยู่หากิน แค่ไปหาคุดก็ยังห่วง อันนี้ เขาก็สิหวาน
จะเอ
มันจะเอกันนะ จะเอ
เอาไม่หน้าไผดอเสือ
ว่ะ
<laughs>
หน้าคอยเด้อ
แต่อุ่น
คอยห่วงแน่
หน้าคอยเด้อ
เสียภาษีเนาะ
พุ่นบ่เริ่มไปแก่ไม้มาแล้ว
เบิ่งผ้าเพื่อนเนี่ยพี่น้อง
ป้าทำฮัก
ผ้าต้องเริ่มผ้าด้ามฮัก
<laughs>
บ่ได้เป็นตา คือเท่าไรก็
ลึกอยู่สามเฮ้ยเท่าไหร่วะ ซื้ออยู่แค่นี้นะ
คืออยู่ ตลาดตรง
50,000
นี่แหละผ้าเฮา
50โอ้ เออแบกเอารถกูละเรือนกูละโดดกู
เออ
แบกไปที่หน้าไปโดด
พันขี้เอาลำนี่ดอก
เออไปอ่อยไฟ
อืม
สู่ผ้ามาแต่ว่ามันพังมาได้ บ่มีฮักของแท้
ของแท้มีน้อยวะ
แท้
ของดีมีหน่อย
พอมันหนัก อันนี้นะเบาๆนะคะแต่มือซื้อแล้วเขาถ่วงอยู่ มันเบาๆ
<laughs> มันบ่นัก
ผ่านยาวใช่ปะ
ขนาวนี่พันข้างอยู่ไปที่ไหน
เจ็บมือพันบ่ได้แล้ว
เจ็บมือ
บ่ต้องพันนะเตรียมใส่อันนั้น
ไป อาจจะใส่สอบที่จะเอาไปเงาเลยก็บอก
เออ ตัวนี้ของเฮา <laughs>
อะไรแบบคนละดู
เรามาเลาะเบิ่งให้เบิดเลย
อย่า
เราต้องออกมา
พุ่นพอเราจะสิแบกจากต้นพอ ชาวด้นบ่
ชอบก็ชอบ
เออ
มือก็สิมาซุ่มโจร สิมาซุ่มเบิ่งไปมาหลักตัดไม้
มาติเช้าๆเลยบ่
ว้าย ระวังไว้ให้ดีๆใครมาหลักไม้เฮา
<laughs> บัดนี้เอา
บอกไว้ก่อน ซุ่มอยู่
ฟังขึ้นหมด
<laughs>
จากที่เขาจะมาซุ่มยิงบ้าน
ซุ่มจับโจรซุ่มดัก
เจ้าจะเสียเอามัดเออมัดพื้น
ค่ะ
พ่อร่อนกำลังตัดไม้
พ่ออะไรเลย
พุ่น ไม่ไล่สิแบกบ่ตัวนี้นะ
หาบหาบ
<laughs> ไอ้พ่อร่อนเด้อ
แบ่งคือจะบ่รอดเอา
เย็นลงก่อนนะเริ่ม
ต่ำก็
ต้นนี้นั้นหลายกว่าต้นนั้นน้อย
ตัวอะไรบ่ มันโดดหน่อย บ่
บ้าหมอกกาบ่ได้ว่าผู้นอนเบิ่ง
เลีย เลีย
ส่วนพอร่อนกับเป็นคนตัด พื้นนะ
มาตีหู
ลุกวุ่นๆรถ
โอ้ไม่หาชุมได้ เมื่อไหร่แล้ว
เสียง บรรยากาศรอบๆนะ ต้นหยังอันนี้นะ
ต้นนี้ป่าวะ
ต้นงิ้วป่า ต้นงิ้วน้ำ
ต้นนิ้วน้ำก็ได้ ต้นน้ำ น้ำสับลา
ไม่อันนะ
พื้นไม้ดง พอร่อนกำลัง แบกพื้นไปใส่
รอเข็นจ้า
โลเข็น
แม่ลอกเส้นทักเสียหรอบ่
ยัง
บ่ได้เห็นโนเคน
มันเขาหลักไปหรอบ่
คนมันบ่มี
เห็น
เขาหลักไปอยู่ตั้มเลย
พูน นักบ่พ่อ เบาบ่
เบาเบา
เบา
ไป เมื่อพี่น้องไปบ้านนี่ ฮะ นักบ่
บ่
แบกพื้นโคตรพี่น้องไอ้โดดหนึ่ง คนละโดดกับหมอเหลิม พูดแม่ก็ดี ไว้ ก่อนละส่วนของเฮา เลาะพี่น้องเอ้ย สุกสะเลาะเข็นเฮานะ ฮะ สบายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้นักใส่เลาะเข็น หาก็ขีดได้
กำลังนะกำลังสิแบกเมือเฮือน
กำลังหาเพื่อน
<laughs>
ชั่วบ่ได้แบกเลย
กำลังหาบเมือเฮือน
มอกมอกมอกมาแม่
สบาย <laughs> มาเด้อ
สอง
นักบ่ไม่ไล่
ว้ายนักแหละ
<laughs>
เริ่มแล้ว
เริ่มนักแล้ว
ที่แรกอะเบาๆเนาะพี่น้องเอ้ย พอเอาหน้า พอมาบัดนี้ ใกล้เขาใกล้เขามันนักก็บาด
มาใส่รถนี่มา
อืม
ฮอดเลือดแห้งนะ
เอาบ่มาทิมใส่รถนี่ จะเปลี่ยนกันบ่ปฏิหาเจ้าสุข
เปลี่ยนกันแล้วบัดนี้ <laughs> ไม่ไล่สุกไม่ไล่น้ำหนัก
หนักเจ็บบ่อ้าว แปลงดีๆแล้วไปเห็นที่เจ็บบ่ โอ้ย
บ้าบ่พอ
โอ้ยเบาอีหลี สบายเลยหาบแล่นพุ่น หาแต่แม่ไล่เจ้าสิสุกได้อยู่บ่
ค่อยๆถูกจิ๊บจิ๊บ เบาขนาดสบาย
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยคนละไม้คนละมือเนาะ ช่วยกันหาบช่วยกันดึงพี่น้องเอ้ย นักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึง
นักช่วยกันหาบเนี่ยอับ
ช่วยกันดึง
<laughs> สิถ้าเพิ่นย่างกับพุ่น <laughs>
อ้าวก็ต้องเห็ดแอลอ่อนก็มันจังบ่นะ
ถ้าย่างก็บ่ได้ว่าพุ่นพุ่นนะ
ลงพุงเราพูดจากกลางทางชัก
ต้องเห็ดแอลอ่อนมันจังบ่นะ มาเร็วๆมาเร็วๆ
พุ่น ใกล้สิฮอดเฮือนเลยเนาะ พูดบ่เริ่ม ลากมาอันนี้
มาสร้างหลักไม้เด้อบาด
เพื่อนมันเป็นโนนบ่
วันโน้นเนี่ยเนาะ
บอก
เป็นอะไรเมื่อยแล้ว
เมื่อยหาขี้ฝุ่นยางไว้ไว้เด้ มึงลูกขี้ฝุ่น
ไปก่อน หาไปอยู่ตรงนั้น ได้แปดใช่บ่
มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยได้บัด
ถ่ายคุณเด้
เมียพี่น้องเอ้ยเมีย
คอจนแห้งเบิด
คอแห้งว่าซั่น สุกล่อปืนโนน ให้สุกล่อก็ละสุกบ่ได้ซ้ำไม่หาบก็หาบบ่ได้บัดนี้ เขาต้องได้เปลี่ยนคือเก่า
อย่าว่าวอย่าหาบหาบแล้วก็หาบนะคือเก่าพอแล้ว
เขาต้องได้เปลี่ยนเขาต้องได้ซอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาลงบ่
โอเค ขอบคุณหลายๆที่เขาเอาเบิ่งมาชมพี่น้องโอ้ย เนาะ เอาไว้พอใหม่คลิปหน้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย คุณจะพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
สวัสดี